อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันใหม่ วันที่สวยงามอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้คือของขวัญ คือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้น ไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรมาก็ตามนะคะ เช้านี้คือโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นในการสร้างวันใหม่ของคุณกันค่ะ ขอให้คุณปรับท่านั่งให้สบายนะคะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย ปรับลมหายใจเข้าออก อย่างช้าๆ อย่างนุ่มนวล หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกอย่างช้าๆ สักสามรอบลมหายใจ ให้เรารู้สึกสงบภายใน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกอย่างช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกอย่างช้าๆ ตั้งจิตเป็นสมาธิ พร้อมกับกำหนดเป้าหมายของวันนี้ สร้างวันใหม่ของคุณให้เป็นไปตามที่คุณต้องการ เป็นวันที่ทรงพลัง และเป็นวันที่สวยงามของคุณนะคะ ในขณะที่คุณฟังประโยคสั่งจิตเหล่านี้ ขอให้คุณเปิดใจนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ถ้อยคำเหล่านี้ แทรกซึมเข้าไปในทุกอณูเซลล์ในร่างกายและจิตใจของคุณ คุณอาจพูดตามในใจ หรือเปล่งเสียงตามไปด้วยก็ได้ พร้อมกับนึกถึงความหมายของแต่ละประโยค พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันค่ะ วันนี้คือวันใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังงานดีๆตลอดวัน วันนี้คือวันใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังงานดีๆตลอดวัน ฉันตื่นขึ้นมาด้วยพลังแห่งความมั่นใจและความหวัง ฉันตื่นขึ้นมาด้วยพลังแห่งความมั่นใจและความหวัง ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นและพร้อมสำหรับทุกสิ่ง ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นและพร้อมสำหรับทุกสิ่ง ทุกเช้าคือโอกาสใหม่ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ให้กับตัวฉันเอง ทุกเช้าคือโอกาสใหม่ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ให้กับตัวฉันเอง ฉันรู้สึกถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ไหลเวียนทั่วร่างกาย ฉันรู้สึกถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ไหลเวียนทั่วร่างกาย ฉันคือผู้กำหนดโชคชะตาของตัวฉันเอง ฉันคือผู้กำหนดโชคชะตาของตัวฉันเอง วันนี้เป็นวันที่ฉันจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ วันนี้เป็นวันที่ฉันจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ ฉันคือผู้สร้างชีวิตในแบบที่ฉันปรารถนา ฉันคือผู้สร้างชีวิตของฉันในแบบที่ฉันปรารถนา ฉันเปิดรับความสำเร็จ ความสุข และความรัก ฉันเปิดรับความสำเร็จ ความสุข และความรัก ฉันเลือกความสุขเป็นพลังนำทางตลอดวันนี้ ฉันเลือกความสุขเป็นพลังนำทางตลอดวันนี้ ฉันปลุกตัวเองขึ้นมาพร้อมพลังแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจ ฉันปลุกตัวเองขึ้นมาพร้อมพลังแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจ ฉันพร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งในวันนี้ด้วยพลังบวก ฉันพร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งในวันนี้ด้วยพลังบวก ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองที่จะทำทุกสิ่งให้สำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองที่จะทำทุกสิ่งให้สำเร็จ ฉันคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวฉันเอง ฉันคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวฉันเอง ทุกย่างก้าวของฉันในวันนี้จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ทุกย่างก้าวของฉันในวันนี้จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ฉันคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองในวันนี้ ฉันคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองในวันนี้ ฉันมีอิสระที่จะเลือกสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสระที่จะเลือกสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดโอกาสดีๆมาสู่ชีวิตของฉัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดโอกาสดีๆมาสู่ชีวิตของฉัน ทุกการกระทำของฉันสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ทุกการกระทำของฉันสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ฉันมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาและเอาชนะอุปสรรค ฉันมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาและเอาชนะอุปสรรค ฉันไว้วางใจในเส้นทางชีวิตของฉัน ฉันไว้วางใจในเส้นทางชีวิตของฉัน ฉันอนุญาตให้ผู้คนดีๆ สถานการณ์ดีๆ และพลังงานดีๆ เข้ามาในพื้นที่ของฉันเท่านั้น ฉันอนุญาตให้ผู้คนดีๆ สถานการณ์ดีๆ และพลังงานดีๆ เข้ามาสู่พื้นที่ของฉันเท่านั้น ทุกย่างก้าวของฉันในวันนี้เต็มไปด้วยความสุข ทุกย่างก้าวของฉันในวันนี้เต็มไปด้วยความสุข ฉันจัดการกับความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันจัดการกับความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันยืนยันว่าวันนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของฉัน ฉันยืนยันว่าวันนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ทุกสิ่งที่ฉันต้องการหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมีเสรีภาพทางการเงิน การงาน และเวลา ฉันมีเสรีภาพทางการเงิน การงาน และเวลา ฉันมีความสุขที่ได้ใช้เงิน และฉันสามารถใช้เงินได้อย่างไร้ขีดจำกัด ฉันมีความสุขที่ได้ใช้เงิน และฉันสามารถใช้เงินได้อย่างไร้ขีดจำกัด ฉันคือความอุดมสมบูรณ์และมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ฉันคือความอุดมสมบูรณ์และมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันแข็งแรง ส่งผลให้ร่างกายของฉันแข็งแรง อ่อนเยาว์ สวยงาม เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันแข็งแรง ส่งผลให้ร่างกายของฉันแข็งแรง อ่อนเยาว์ สวยงาม ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ พลังชีวิตดีๆอยู่รอบตัวฉันและไหลเข้ามาอย่างอ่อนโยน พลังชีวิตดีๆอยู่รอบตัวฉันและไหลเข้ามาอย่างอ่อนโยน ฉันเลือกให้ความรักและความเมตตาเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตตลอดวันนี้และทุกๆวัน ฉันเลือกให้ความรักและความเมตตาเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตตลอดวันนี้และทุกๆวัน ฉันปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นและเปิดรับสิ่งใหม่ที่ดี ฉันปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นและเปิดรับสิ่งใหม่ที่ดี ฉันสามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวเองด้วยพลังรักแห่งจักรวาล ฉันสามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวเองด้วยพลังรักแห่งจักรวาล ฉันกำหนดสิ่งที่ฉันต้องการ และมันปรากฏขึ้นจริง ฉันกำหนดสิ่งที่ฉันต้องการ และมันปรากฏขึ้นจริง วันนี้ของฉันเต็มไปด้วยสิ่งดีๆอย่างมหัศจรรย์ วันนี้ของฉันเต็มไปด้วยสิ่งดีๆอย่างมหัศจรรย์ ตลอดวันนี้ของฉันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทำให้ฉันประหลาดใจ ตลอดวันนี้ของฉันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทำให้ฉันประหลาดใจ ฉันมีความมั่นใจที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายทุกรูปแบบ ฉันมีความมั่นใจที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายทุกรูปแบบ ฉันใช้เวลาอย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพตลอดวันนี้ ฉันใช้เวลาอย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพตลอดวันนี้ ทุกๆช่วงเวลาของวันนี้ ฉันมีความสุขตลอดวัน ทุกๆช่วงเวลาของวันนี้ ฉันมีความสุขตลอดวัน ทุกสิ่งที่ฉันสัมผัสในวันนี้ จะกลายเป็นความสำเร็จ ทุกสิ่งที่ฉันสัมผัสในวันนี้ จะกลายเป็นความสำเร็จ ฉันเปิดรับแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ฉันเปิดรับแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ฉันขอบคุณพลังงานแห่งจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆให้กับฉันตลอดวัน ฉันขอขอบคุณพลังงานจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆให้กับฉันตลอดวัน ฉันขอบคุณร่างกายจิตใจและลมหายใจที่ยังอยู่กับฉันในวันนี้ ฉันขอบคุณร่างกายจิตใจและลมหายใจที่ยังอยู่กับฉันในวันนี้ ขอบคุณวันนี้ที่ฉันทำงานด้วยความสุขสนุกและเบิกบานตลอดวัน ขอบคุณวันนี้ที่ฉันทำงานด้วยความสุขสนุกและเบิกบานตลอดวัน ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ จากทุกทิศทุกทางที่เข้ามาสู่บัญชีของฉัน อย่างไหลมาเทมาทุกบัญชี ฉัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์จากทุกทิศทุกทาง ที่เข้ามาสู่บัญชีของฉันอย่างไหลมาเทมาทุกบัญชี ฉันมีอิสระทางการเงินและใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉัน มีอิสระทางการเงิน และใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันคือพลังแห่งชีวิตที่สมบูรณ์และฉันคือผู้สร้างวันใหม่ของตัวฉันเอง ฉัน คือพลังแห่งชีวิตที่สมบูรณ์ และฉันคือผู้สร้างวันใหม่ของตัวฉันเอง ขอบคุณชีวิตที่มอบโอกาสใหม่ให้กับฉันในทุกๆเช้า ขอบคุณชีวิต ที่มอบโอกาสใหม่ให้กับฉันในทุกๆเช้า ขอบคุณชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในทุกๆด้านของฉัน ขอบคุณชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในทุกๆด้านของฉัน ขอบคุณสำหรับลมหายใจนี้ที่ทำให้ฉัน มีพลังใช้ชีวิต ในทุกๆวัน ขอบคุณลมหายใจนี้ของฉัน ที่ทำให้ฉันมีพลังใช้ชีวิตในทุกๆวัน ขอบคุณวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของฉัน ขอบคุณวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของฉัน ขอบคุณชีวิตของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งในทุกๆด้าน ขอบคุณชีวิตของฉัน ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งในทุกๆด้าน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งในชีวิตของฉัน ฉันมีแต่สิ่งดีๆล้อมรอบตัวฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งในชีวิตของฉัน ฉันมีแต่สิ่งดีๆ ล้อมรอบตัวฉัน ขอบคุณที่มาร่วมสร้างชีวิตดีๆไปด้วยกันในเช้าวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรมาก็ตาม ชีวิตยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวังไว้ให้เป็น คุณมาเริ่มสร้างชีวิตของคุณใหม่ได้เสมอนะคะ เพียงแค่คุณเลือกกำหนดเป้าหมายชีวิตของคุณขึ้นมาใหม่ ตามอย่างที่คุณต้องการนะคะ และทุกๆวันของคุณจะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ ขอบคุณหัวใจของคุณนะคะ ที่เปิดรับถ้อยคำแห่งพลังในเช้าวันนี้ ไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับเรื่องอะไรในวันนี้นะคะ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณคือผู้สร้างชีวิตของคุณ คุณคือผู้กำหนดชีวิตของคุณนะคะ และคุณมีพลังเพียงพอที่จะก้าวผ่านทุกเรื่องไปได้อย่างอัศจรรย์ค่ะ และวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านที่จะเริ่มต้นวันใหม่ของคุณไปด้วยดีนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนในวันนี้มีแต่ความโชคดี มีแต่ความสุข สนุกและเบิกบานตลอดวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ